เรียกว่าเป็นเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณชินวัตรที่ออกมามีการแฉกัน แม้ว่าเรื่องที่แฉนั้นอาจจะไม่ได้มีการทะลุปลุกโปร่งในหลายประเด็น แต่ก็เรียกว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนและเขย่าขวัญกับทางฝั่งคุณทักษิณได้เป็นอย่างมาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้สมเด็จฮุนเซนได้มีการปล่อยคลิปสนทนากับคุณแพทองธารออกมา เรียกว่าเป็น turning point ทางการเมือง โดยในเบื้องลึกมีการมองว่าสมเด็จฮุนเซนมีความเคืองกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่2อย่างด้วยกัน นั่นก็คือการผิดสัญญาระหว่างกัน และในกรณีที่คุณแพทองธารนั้นออกไประบุว่าทางฝั่งกัมพูชาเล่นการเมืองไม่เป็นมืออาชีพ สมเด็จฮุนเซนอยู่ในอำนาจมากว่า 40 ปีผ่านตำแหน่งต่างๆ ผ่านรัฐบาลในฝั่งไทยมาประมาณ 16 รัฐบาลหรือ 16 นายก ย่อมอ่านเกมการเมืองฝั่งไทยได้อย่างทะลุปุโปร่ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าลมกำลังเปลี่ยนทิศในไทยหรือไม่ น่าสนใจว่าสมเด็จฮุนเซนได้กล่าวชื่นชมพลเอกประยุทธ์ โดยกล่าวว่าในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีไทยกับกัมพูชาไม่ได้มีปัญหาเช่นนี้ คำถามคือทำไมสมเด็จฮุนเซนจึงมีท่าทีที่เป็นมิตรกับพลเอกประยุทธ์หากเทียบกับคุณทักษิณในปัจจุบัน มีการวิเคราะห์อยู่2ทางคือสมเด็จฮุนเซนแค่ต้องการเสี้ยมหรือไม่ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็สะท้อนว่าสมเด็จฮุนเซนกำลังอ่านการเมืองไทยไปในทิศทางใด กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้กับปรัชญานงนุชเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูล นั่นก็คือตระกูลฮุนและตระกูลชินวัตร หลังจากที่สมเด็จฮุนเซนได้ทำการปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกว่าตลอด1สัปดาห์กว่าๆนั้นสมเด็จฮุนเซนก็เขย่าการเมืองไทย พร้อมกับเขย่าตระกูลชินวัตรเรียกว่ามีการวางแผนวางไทม์ไลน์มาอย่างดี ย้อนกลับไปความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซนเริ่มขึ้นมาประมาณ 30 กว่าปีก่อน โดยขณะนั้นคุณทักษิณเป็นนักธุรกิจที่เข้าไปทำธุรกิจเคเบิลทีวีในกัมพูชาในนามบริษัทว่า IBC กัมพูชา ต่อมาในปี 2538 ในช่วงนั้นคุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้มีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีทำข้อตกลงส่งเสริมการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงดำเนินต่อไปในช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงปี 2546 ได้เกิดเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในขณะนั้นรัฐบาลทักษิณได้ทำการลดสัมพันธ์ทางการทูตเหลือระดับเพียงอุปทูตเท่านั้น พร้อมปฏิบัติการโปเชนตงในการนำคนไทยกลับมา ซึ่งในขณะนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผบ.เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรถูกรัฐประหารปี 2549 ประเทศกัมพูชาคือปลายทางที่คุณทักษิณใช้เคลื่อนไหวทางการเมือง เลื่อยมาถึงในยุคที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกว่ามีลิมิตความเข้มข้นอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญในช่วงปี 2552 และ 2553 สมเด็จฮุนเซนได้แต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว และเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลกัมพูชาด้วย อย่างไรก็ตามในยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปี 2555 คุณทักษิณก็ได้มีการจัดเวทีนปช.และมีการจัดงานสงกรานต์ที่กัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าช่วงปี 2557 ถึงปี 2566 ในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัย 1 และสมัย 2 การเคลื่อนไหวของคุณทักษิณในประเทศกัมพูชานั้นลดลงอย่างชัดเจน แตกต่างจากยุคหลังรัฐประหารปี 2549 อย่างสิ้นเชิง มาถึงในยุคที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผ่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซนกลับถูก on focus อีกครั้ง โดยเฉพาะในยุคที่ทายาทขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีระหว่างสองประเทศ นั่นก็คือในฝั่งของกัมพูชาโดยการนำของพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน และในฝั่งของไทยคือคุณแพทองธารชินวัตร แต่กลับกลายเป็นว่าคุณแพทองธารต้องเจอแรงเสียดทานจากทางฝั่งกัมพูชา หลังจากขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพียงไม่กี่เดือน โดยในช่วงปลายปี 2567 คุณแพทองธารต้องเจอกับแรงเสียดทานในเรื่องของ MOU 2544 และประเด็นเรื่องเกาะกูดผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนก็เจอเหตุการณ์สำคัญหรือที่เรียกกันว่าน้ำพึ่งหยดแรก นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวลุกลามบานปลายจนมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่ผ่านมาแล้วกว่าประมาณ 5 เดือน แต่ก็ยังคงไร้ทางออกและยิ่งทวีความรุนแรงระหว่างความสัมพันธ์ของทางสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณชินวัตรที่เรียกได้ว่าหลายอย่างก็ถูกเฉลยขึ้นมาในเวลานี้ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ turning point ทางการเมืองของไทย ภายหลังจากที่สมเด็จฮุนเซนได้ทำการเผยแพร่คลิปสนทนาระหว่างตนเองกับคุณแพทองธารที่เกิดขึ้นทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในทางการเมือง และทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมไทยทันที ในกรณีการดำรงอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธาร ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงมีความอึมครึมและตึงเครียดในบางพื้นที่ และมาตรการของไทยตลอดระยะเวลากว่า 1 สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาที่ยกระดับมากขึ้น โดยเฉพาะการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต และการปิดด่าน สิ่งเหล่านี้เป็นเชื้อไฟที่สุมในใจของสมเด็จฮุนเซนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จึงนำมาสู่การที่สมเด็จฮุนเซนปฏิบัติการแฉ ‘ตระกูลชินวัตร’ หลายระลอกตลอดช่วงระยะเวลา 1 สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมา เริ่มจากสัปดาห์ที่แล้วสมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ภาพห้องที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยใช้พักที่บ้านของสมเด็จฮุนเซนกลางกรุงพนมเปญเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากว่าจากนี้สมเด็จฮุนเซนจะแฉอะไรขึ้นมาอีก และน่าสนใจว่าสมเด็จฮุนเซนโพสต์ภาพดังกล่าวก่อนวันเกิดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพียง1วันเท่านั้น ล่าสุดสมเด็จฮุนเซนได้ออกมาจะประกาศแฉคุณทักษิณพูดในหลายๆเรื่องราว เรียกว่าทำให้คนฝั่งไทยต้องติดตามและมอนิเตอร์เป็นอย่างมาก โดยสมเด็จฮุนเซนได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook เป็นระยะเวลากว่า 3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่หากดูข้อมูลแล้วก็เป็นข้อมูลที่คนไทยรับทราบมาแล้วอยู่บ้าง แต่เมื่อออกมาจากปากสมเด็จฮุนเซนย่อมมีน้ำหนักและเป็นที่จับตาว่าสมเด็จฮุนเซนจะพูดหมดหรือไม่ หรือเลือกที่จะใช้ไม้ขู่หรือเสี้ยมต่อไป เพราะหากดูโดยความหมายสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดมาทั้งหมด ก็เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนบุคคลทั้งนั้น และเป็นเรื่องของการทวงบุญคุณ และพูดถึงเรื่องการหักหลังกัน ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับระดับประเทศชาติที่เกี่ยวโยงกับ2ประเทศเท่าใดนัก แต่โดยรวมๆนั้นเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเพียงอย่างเดียวโดยเนื้อแท้ที่มีการพูดมาโดยภาพรวมทั้งหมด ทั้งนี้มีการวิเคราะห์ว่าเหตุผลใดที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนต้องออกมาปฏิบัติการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทำการแฉคุณทักษิณในหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น โดยมีการมองไปประมาณ 2-3 ประเด็น โดยประเด็นแรกก็มีการมองว่าเป็นเรื่องการผิดสัญญากันหรือไม่ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปิดปิดด่านระหว่างกัน และประเด็นที่2คือระหว่างฝั่งคุณทักษิณและฝั่งสมเด็จฮุนเซนมีการไปตกลงอะไรกันหรือไม่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่มีการตั้งกันขึ้นมา แต่สิ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือทางฝั่งสมเด็จฮุนเซนและพลเอกฮุนมาเน็ตไม่พอใจคุณแพทองธารที่ออกมาตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาว่าทำการเมืองอย่างไม่มืออาชีพ สมเด็จฮุนเซนอยู่ในอำนาจกัมพูชามากว่า 40 ปีในหลายตำแหน่ง ผ่านรัฐบาลของไทยมาประมาณ 16 นายกหรือ 16 รัฐบาล ย่อมอ่านสังคมไทยออกและรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง มีรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนมีทีมมอนิเตอร์ขนาดใหญ่กับสถานการณ์ในสังคมไทย สมเด็จฮุนเซนใช้ Facebook ในการสื่อสารกับคนในประเทศมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ทำให้สมเด็จฮุนเซนได้เปรียบในการมองสถานการณ์ในไทย และสิ่งเหล่านี้ทำให้สมเด็จฮุนเซนรู้ช่วงจังหวะในการปล่อยประเด็นในแต่ละครั้งออกมาว่าจะเขย่าในฝั่งไทยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร จึงทำให้เรียกกันว่าเป็นสงครามจิตวิทยานั่นเอง สิ่งที่ปรากฏเด่นชัด นั่นก็คือในเรื่องของสภาวะศึกขั้วแดงขั้วน้ำเงินที่เกิดขึ้นผ่านปรากฏการณ์ Proxy War เรียกว่าสมเด็จฮุนเซนปล่อยคลิปเสียงคุณแพทองธารออกมาในช่วงระยะเวลาที่พรรคภูมิใจไทยกำลังจะประกาศถอนตัวหรือจะร่วมรัฐบาลต่อไป เรียกว่าสถานการณ์ของเสถียรภาพรัฐบาลแพทองธารกำลังอยู่ในระหว่างทางสามแพร่งพอดี การปล่อยคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนจึงเป็น turning point ทางการเมืองบ้านเราไปโดยอัตโนมัติ และที่น่าสนใจก็คือมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวทางฝั่งกัมพูชาอ้างถึงคำพูดของสมเด็จฮุนเซนได้มีการกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย โดยสมเด็จฮุนเซนก็กล่าวในลักษณะที่ว่าในอดีต10 กว่าปีที่ผ่านมารัฐบาลที่มีกองทัพสนับสนุนไม่มีปัญหาในลักษณะเช่นนี้ การกล่าวพาดพิงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของสมเด็จฮุนเซนถูกตีความไปในหลายมิติทางการเมือง ชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสำหรับฝั่งไทยแล้วนั้น ก็ถือเป็นตัวแทนฝั่งอนุรักษ์นิยมในค่ายเดิมในยุครัฐบาลก่อนหน้านี้นั่นเอง และในปัจจุบันนี้ก็มีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเกิดขึ้นระหว่างพรรคเพื่อไทยกับฝั่งอนุรักษ์นิยม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาสู่รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเอง อย่างไรก็ตามจึงเกิดคำถามขึ้นว่าทำไมท่าทีของสมเด็จฮุนเซนต่อพลเอกประยุทธ์นั้นจึงแตกต่างจากท่าทีที่มีต่อคุณทักษิณชินวัตรในปัจจุบัน หากย้อนภูมิหลังของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะเป็นนายทหารในกองทัพบกหรือที่อยู่ในกลุ่มของ3ป.บูรพาพยัคฆ์นั่นก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้ง3ป.นั้นเติบโตมาในพื้นที่ภาคตะวันออกถิ่นบูรพาพยัคฆ์หรือกองกำลังบูรพานั่นเองซึ่งเป็นกองกำลังของกองทัพภาคที่1ที่ประชิดชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เรียกว่าเป็นบูรพาพยัคฆ์เต็มขั้นในยุคที่3ป.บูรพาพยัคฆ์เป็นร้อยเอกร้อยโทและร้อยตรีก็พักอาศัยในบ้านหลังเดียวที่ร21รอจังหวัดชลบุรีมีจุดกำเนิดเริ่มมาจากถิ่นทหารเสือเหมือนกันแต่ต่อมาพลเอกประวิตรได้ไปเติบโตที่ร2รอและขึ้นไปเป็นผู้การที่ร12รอจังหวัดสระแก้วซึ่งก็เป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาต่อมาพลเอกประวิตรได้ขึ้นเป็นผบ.พลร2รอซึ่งก็ต้องดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งหมดแน่นอนว่าพลเอกประวิตรเองก็มีเครือข่ายนักการเมืองที่รู้จักในพื้นที่ภาคตะวันออกมายาวนานและพลเอกประวิตรก็คือหนึ่งในบุคคลที่รู้ความเคลื่อนไหวระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเป็นอย่างดีอีกหนึ่งนายทหารของไทยอีกทั้งพลเอกประวิตรก็ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรมากันที่บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเรียกว่าเป็นนายทหารเสือที่ขึ้นเป็นผบ.ทบ.นำทางกรุยทางให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในช่วงที่พลเอกอนุพงศ์เป็นผบ.ทบ.ก็อยู่ในช่วงที่ไทยกับกัมพูชากำลังมีศึกเกิดขึ้นช่วงประมาณปี 5152 ซึ่งในขณะนั้นพลเอกอนุพงศ์ก็ต้องกำศึกนี้ด้วยนั่นเอง ต่อมาพลเอกอนุพงศ์ได้ส่งต่อตำแหน่งผบ.ทบ.ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในช่วงระยะปี 51 52 53 54 พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่ง 5 เสือทบ จากเสทบ มาสู่รองผบ.ทบ และขึ้นเป็นผบ.ทบ ปี 2553 นั่งยาวจนมาถึงปี 2557 พลเอกประยุทธ์เป็นผบ.ทบ ในช่วงเหตุการณ์ปี 54 ที่เรียกว่าสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาตึงเครียดระดับสูงสุด แต่ในขณะนั้นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นั่นก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นเอง และสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นก็มีความตึงเครียดมากเช่นกัน เรียกว่าทั้ง3ป.บุรพาพยัคฆ์ต่างผ่านศึกกรำศึกกับทางฝั่งกัมพูชามาทั้งสิ้น ย่อมรู้การรับมือและน้ำหนักต่างๆที่ทางฝั่งกัมพูชาพยายามเขย่าทางฝั่งไทย และรู้ความเคลื่อนไหวในแง่มิติทางทหารเป็นอย่างดีจากประสบการณ์ที่มีมา และด้วยบุคลิกของพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายทหารที่มีความขึงขังประกอบกับในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีจากยุคคสช.มาสู่ยุคพรรคพลังประชารัฐเรียกได้ว่ารัฐบาลและกองทัพเป็นเอกภาพระหว่างกันเป็นอย่างดี หากจับท่าทีของสมเด็จฮุนเซนเมื่อเจอพลเอกประยุทธ์ตามงานใดหรือการเยือนไทยก็จะมีลักษณะที่เป็นมิตรและเป็นลักษณะที่พลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้เป็นรอง ส่วนพลเอกประวิตรก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนในขณะนั้นในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคคสช.และพลเอกประวิตรก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพลเอกเตียบันอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในยุคที่สมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีและในวันนี้พลเอกเตียบันก็ได้ส่งต่อตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมให้กับพลเอกเตียเซฮาลูกชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นได้ชัดในช่วงรัฐบาลยุคคสช.มาจนถึงรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ 1 และพลเอกประยุทธ์ 2 ก็มีความชัดเจนว่าพยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือในประเด็นกับทางฝั่งกัมพูชาที่เป็นประเด็นละเอียดละอ่อนนั่นคือในเรื่องของดินแดนต่างๆและก็จะเห็นว่ามีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกันระหว่าง2ประเทศที่จะเกิดขึ้นและก็หันไปพัฒนาเรื่องทางเศรษฐกิจมากกว่าในระหว่าง2ประเทศจึงเกิดภาพระหว่างพลเอกประยุทธ์กับสมเด็จฮุนเซนผ่านงานต่างๆที่เราก็จะเห็นลักษณะว่าสมเด็จฮุนเซนพยายามที่จะกอดพลเอกประยุทธ์และบางครั้งไปเจอตามงานต่างประเทศสมเด็จฮุนเซนก็เป็นคนที่เซลฟี่กับพลเอกประยุทธ์ด้วยดังนั้นจึงต้องจับตาความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนต่อไปว่าจะงัดไม้อะไรออกมาเขย่าฝั่งไทยอีกและในช่วงนี้เองทางฝั่งไทยก็มีการเคลื่อนไหวบนถนนเกิดขึ้น และการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวฝั่งการเมืองก็มีการเกาะติดมอนิเตอร์เช่นเดียวกัน และต้องจับตาดูว่าม็อบดังกล่าวจะสร้าง Impact ทางการเมืองและแรงสั่นสะเทือนไปยังรัฐบาลได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ดังนั้นจึงต้องมาติดตามต่อไปว่าคำทำนายของสมเด็จฮุนเซนที่บอกว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกภายใน 3 เดือนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วรัฐบาลแพทองธารจะคงอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพื่อทำภารกิจต่างๆ ปูทางไปสู่การยุบสภาหรือเลือกตั้งในปี 2570 นั่นเองค่ะ
Spacebar Podcast.